สวัสดีครับ ผมนายภานุวัฒน์ พรมโสภา เลขที่หกมหกทับหนึ่งจะมานำเสนอคณิตศาสตร์เรื่องการวัดการกระจาย จงหาสัมประสิทธิ์พิสัยจากข้อมูลต่อไปนี้ ยี่สิบห้า สิบเก้า สามสิบสอง ยี่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบ วิธีทำ x m สอง ลบ x เท่ากับ สามพันหกร้อยสิบเจ็ด คูณ หนึ่งร้อย x m สอง x สี่ คูณ มิลเท่ากับ สามสิบหกจุดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองลบสิบห้า สามสิบสองลบสิบห้า เท่ากับ สิบเจ็ด เท่ากับ สี่สิบเจ็ด คำตอบสัมประสิทธิ์พิสัยจากข้อมูลคือ สี่สิบเจ็ด ดังนั้นสัมประสิทธิ์พิสัยจากข้อมูลชุดนี้เท่ากับ สามสิบหกจุดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อแปด ปริมาณน้ำฝน มิลลิลิตร วงเล็บของจังหวัดต่างๆ สิบ จังหวัดในประเทศ A ในปีพ.ศ. สองห้าสี่ห้า แสดงไว้ในตาราง จงหาส่วน ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของปริมาณน้ำฝนดังกล่าว จังหวัดที่หนึ่ง ห้าร้อย สอง หนึ่งพัน สาม สองพัน สี่ สามร้อย ห้า สองพันสองร้อยหก สี่ สี่ร้อยห้าสิบ เจ็ด เจ็ดร้อย แปด สามร้อย เก้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ สิบ หนึ่งพัน วิธีทำ หาค่าเฉลี่ยของข้อมูล x เท่ากับ ห้าร้อย บวก หนึ่งพัน บวก สองพัน บวก สามร้อย บวก สองพันสองร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดร้อย บวก สามร้อย บวก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งพัน หาร สิบ เท่ากับ ห้าพันห้าร้อย โอเท่ากับ หนึ่งหมื่น หาร สิบ หาส่วนเบี่ยงเบน เฉลี่ย M จุด D เท่ากับ ห้าร้อยลบหนึ่งพันบวก หนึ่งพันลบหนึ่งพันบวก สองพัน ลบ หนึ่งพันบวก สามร้อย ลบหนึ่งพัน บวก สองพัน ลบหนึ่งพัน บวก สี่ร้อยห้าสิบลบหนึ่งพัน บวกเจ็ดร้อย ลบหนึ่งพันบวกสามร้อยลบหนึ่งพันบวกหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบลบหนึ่งพันบวกหนึ่งพันลบหนึ่งพันหารสิบ เท่ากับ ห้าร้อย ในวงเล็บห้าร้อย บวกศูนย์ บวกหนึ่งพันบวกเจ็ดร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อยบวก วงเล็บห้าร้อยลบห้าร้อยห้าสิบ บวกลบสามร้อย บวก ในวงเล็บลบเจ็ดร้อยบวก ในวงเล็บห้าร้อยห้าสิบบวกศูนย์ หารสิบคำตอบคือศูนย์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ